สั่งว่าคืนเนี้ย ไอ้กล้องไอ้นะมันจะเก็บพอที่เราตกหมึกตกปลาได้ปะ
เนี่ย ก็วิ่งชายหาดแบบนี้มันได้อยู่แล้ว
ได้แล้ว
อ้าวกางปีกได้ด้วย
มาอีกแล้วครับ อันนี้ตัวที่เท่าไหร่แล้ว
ตัวที่สี่เล็
มาอีกแล้วครับมาอีกแล
ไป้แล้วครับปลาขยงทะเล
ว
ดูไลท์ดิโคตรสวยเลยดูดิ เฮ้ยดูไฟดิมันเป็นไฟสะท้อนเป็นไฟสีฟ้าหมดเลยอ่ะดูดิ ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับ Quintrex นะครับ Traveler นะครับนี้เดี๋ยวเราจะไป EP 4นะครับหลังจากที่ไม่ลงมาหลังจากตอนนั้นเราไปเที่ยวกับโฮบี้เอาคายักโฮบี้ไปเที่ยวนะครับวันนี้เรากลับมาลุยๆเหมือนเดิมครับวันนี้เรามากับนี่ครับ500 Fishabout Pro นะครับวันนี้เราจะไปที่ทะเลปราณบุรีนะครับเราจะไปที่ปากแม่น้ำปราณแล้วก็พา Quintrex ไปหาหมึกวันนี้ตกหมึกกันนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นสวัสดีครับ นี่นะครับช่วงเติมพลังครับของนักกีฬาทั้งหลายนะครับตอนนี้นะครับนักกีฬาทั้งหลาย เติมพลังเลยนะครับเทคเอาไว้นะครับเราไม่มีเวลานะครับเราจะต้อง ใช้เวลาที่มีอย่างคุ้มค่านะครับนี่นะครับ
ดีมากเลยพี่ปา
ดีมาก
สดน้ำมันร้อน
นี่ครับเจอกัน นะครับเรากำลังจะเอาเรือลง เราอยู่กันที่เรเซอร์มารีนานะครับ ทีมนั้นนะครับก็นำเรือลงมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่พักส่วนเราเนี่ย กำลังจะไปตลาด แข่งซื้อเหยื่อนิดหน่อยตอนนี้ยังพอมีเวลานะครับเดี๋ยว5 โมงเราจะลงเรือกันแล้วก็ไปตกปลาหมึกกันนะครับ นี่นะครับและตอนนี้เราอยู่ใน แม่น้ำปราณบุรีแล้วนะครับเดี๋ยวเรากำลังออกจากที่พักนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ตกปลากันที่ปากอ่าวนะครับนี่ วิวสวยมากนะครับแล้วก็ธรรมชาติ ในนี้ก็คงมี รีสอร์ทสวยๆนะครับหลายที่นะครับ แต่ที่ผมพักก็ถือว่าโอเคนะครับติดริมน้ำนะครับ ห้องนอนสวยๆบรรยากาศดีมากนะครับ และนี่นะครับบรรยากาศในเรือนะครับนี่นะครับเรือเรา เสือนะครับอาร์คนะครับแล้วก็สแวนครับ อันนี้ บรรยากาศดีมาก เหมาะกับการ ออกไปท่องเที่ยว นะครับใครชอบตกปลาก็ตกปลานะครับใครอยากจะ ออกมาท่องเที่ยวนะครับใช้มากิจกรรม ดำน้ำได้หลายกิจกรรมนะครับอันนี้ถึงหมู่บ้านชาวประมงแล้วนะครับ เนี่ยครับตรงนี้จะเป็นที่จอดเรือประมงเราก็จะ เดินเบาไปนะครับบรรยากาศดีมากนะครับเดี๋ยวเรากำลังจะออกไปปากอ่าวนะครับเดี๋ยวไปดูกัน นี่นะครับ ไอ้เจ้า Quintrex นะครับมันชอบมีพวกอุปกรณ์การเก็บนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ นี่ปุ๊บ ใส่ได้นะครับใส่ถังไปเลยไม่ต้องไปพกถังน้ำกระตงกระติกเลยนะครับใส่เข้าไปเลยครับแล้วถึงเวลาเราใช้เราก็คลายเกลียวปล่อยล้างเรียบร้อยนะก็เป็นถัง spare ครับอันนี้ก็เป็นถังความเย็นครับ มีแต่เครื่องดื่มนะครับเราไม่มีแอลกอฮอล์นะครับนี่นะครับ
ก็มันดีนะพี่บาส
อืม
กว้างครับ
มากเลย
เนี่ยผมนอนได้เลย
นอนได้ใช่มึงนอนได้ทุกที่แหละจริงๆนี่เหมือนงานปิกนิกกันนะครับโอเค
เออ
พี่บาสว่าคืนเนี้ย ไอ้ช่องแค่เนี้ยมันจะเก็บพอที่เราตกหมึกตกปลาได้ปะ เพราะเราออกมา
ดูจากโอ้โหดูจากดูจากข้างหลังดูจากระดับเรือประมงอะระดับเรือประมงอะ ยังไงอะมันต้องเต็มอยู่แล้วว่าวันนี้
พอไหม
ผมว่าไม่พอมันมีช่องมาเลย
นะ มีนี่ไงนี่ไงช่องหนึ่งวันนี้เราใส่น้ำไว้ช่องหนึ่ง นี่มาจากตลาดมาเนี่ยน่าเกลียดมากเลยอะดูแบบเป็นกะโหลกกะลากาไก่มากเลย
ขโมยแม่บ้านมา
แต่ก็เป็นของกินแล้วก็คืนนี้แหละนะ
แต่
โอเค เราจะนั่งตกแถวๆนี้นะครับ ร่องนี้มันจะมีร่องลมครับเก็บลมไว้นะครับ นี่ชื่อเกาะอะไรนะ
กอสะเดา
เกาะสะเดา นี่นะครับ โอ้ โห
I want to see what fish
บรรยากาศดีมากเลยครับโอ้ โหดูคลื่นดิ มีปลา มีคลื่นเขาอ้วกเหมือนนะจ๊ะ ตรงนั้นนะครับโอ้โห ฝนมากระหน่ำนะครับแต่ว่าน่าจะไปแล้ว ขอให้ไปนะขออย่ามานะครับตรงนี้นะครับมีปลามีนกเยอะนะครับคิดว่าน่าจะมีปลานะครับ ร่องนี้นี่โอ้โหรุนแรงมากรุนแรงมากเป็นไงบ้างไทเกอร์ วันนี้นะ ตรงนี้ดีมากน้ำใสไหลเย็น
พี่อาเขาบอกว่าฝูงนกเยอะๆพี่
เอาคันเบ็ดให้เขา
ใช่นกก็เยอะนะมีปลา
ใครบอก
ผมบอกจากประสบการณ์
พี่อาเขาดู Google มา
ขณะนี้นะครับวันนี้เป็นเวลา 6:30 นนะครับเราก็ออกมาได้ ถึงจุดหมายนะครับวิวสวยๆนะครับปากน้ำปราณนะครับตรงนั้นก็จะเป็นนะ แถว เขากะโหลกอะไรเงี้ยแล้วก็ไปตรงนู้นตรงนั้นน่าจะเป็น เขาตะเกียบนะครับ เรือประมงก็เริ่มออกมาแล้วนะฮะเนี่ยเรือก็เริ่มออกมา ตกปลาตกหมึกกันนะครับ สิ่งที่น่าสนุกก็คือเมื่อเรามาถึงนะฮะ ดูนะครับดำปีเลย คลื่นลมก็มาครับแต่เราไม่ได้ สบายมากครับเป็นเรื่องปกติของธรรมชาตินะครับแต่เราอยากให้ดูว่า วันหยุด สุดพิเศษพวกคุณควรจะมาหากิจกรรมนะครับไม่ว่าจะใครชอบดำน้ำก็ไปดำน้ำใครชอบตกปลาก็ตกปลานะครับใครชอบท่องเที่ยวทางนั้นก็ ควรจะมีเรือ ดีๆสนุกๆสักลำนะครับ
อันนี้เราลงที่ไหนกันนะครับ
ตอนนี้ที่เราลงนี่คือ เรเซอร์มารีนาที่ปราณบุรีนะครับที่นี่ก็เป็นถ้าคนที่เล่นเรือเนาะถ้าเกิดเป็นเรือที่จะมาภาคใต้อย่างเงี้ยเวลาเขาขับเรือกันมาเนี่ยเขาก็เวลาขับเรือย้อนเนี่ยเขาก็จะ ออกจากโอเชียนมารีนาสมมติอยู่พัทยาอย่างเงี้ยอยากไป ภาคใต้ไปเกาะเต่าก็อาจจะขับมาแล้วก็ มาแวะนอนแวะจอดเติมน้ำเติมน้ำมัน ครับจอดพักที่นี่อะไรเงี้ยครับ แล้วก็หลังจากนั้นขับต่อขึ้นไปอีกนิดเดียวก็ชุมพรแล้วพอจากชุมพรก็ข้ามไปเกาะเต่าครับก็ไปเที่ยวได้
แล้ววันนี้เราใช้ ระยะเวลาเดินทางจาก สยามโบ๊ทมานี่กี่ชั่วโมงพี่ปาน
จากสยามโบ๊ทคลับมานี่จริงๆเราก็ประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งนะแต่ว่าเราแวะบ่อยนะเราแวะเติมน้ำมันเติม น้ำมันเรือเติมน้ำมันรถเติมน้ำมันคนก็ใช้เวลาไปประมาณ4 ชั่วโมงครึ่งนะครับเรามาถึงนี่ ประมาณเวลาก็ไม่ได้แบบเลทมากประมาณ4 โมงครึ่งนะครับแต่เราก็เอาเรือลงที่แล้วเราเข้าที่พักเช็คอินที่พักแต่ว่าลืมถ่ายที่พักให้ดูที่พักเราก็ไม่เลวนะ แบบราคาแบบนะ
ดีดีผมว่าดีนะ ราคาดีแล้วติดริมแม่น้ำด้วย
ราคาดีมาก ติดแม่น้ำด้วยราคาเอางี้ดีกว่า ไม่เกินแบงค์เทา
แบงค์เทามีทอน
แบงค์เทามีทอนนะ
ทอนแบงค์อะไร
เขานิยม
ฮะ ทอนแบงค์ร้อย
ทอนเป็นเหรียญเฮ้ยไม่ถึง มีทอนแบงค์แดงอ่ะมีทอนแบงค์แดงมีทอนแบงค์แดงแล้วก็เดี๋ยวจะให้ไปดูห้องพักห้องพักก็สวยโอเคเหมาะกับการพักผ่อนนะคนไม่ชอบเรือก็มาท่องเที่ยวกันได้
อ่า แต่เราว่าเราดีนะพี่เนาะจากเลเซอร์มารีนา ไปที่พักเราในเตียงขับเรือไปเพราะที่พักเราติดริมแม่น้ำด้วย
ใช่เราก็วันนี้เราก็จะไม่เอาเรือขึ้นเราก็จะจอดเรือไว้ที่นั่นนะครับแล้วพรุ่งนี้เราจะถึงไปดำน้ำไปถ่ายรูปเกาะสิงโตนะครับ
สะดวกสบายเลย
เกาะสิงโตอยู่ไหนครับ
นั่นไง ตุ้งแช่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 
อืม ไม่ใช่ชื่อสิงโต
ก็เกาะสิงโตไง ตรงนั้นนะครับก็มีคนไปถ่ายรูปสวยๆดำน้ำอะไรเงี้ย สปานะครับ พรุ่งนี้เราจะพาไปดูนะครับวันนี้แดดก็เริ่มจะหมดแล้วเดี๋ยวไปดูตอนได้ปลาเลยดีกว่า
โอเค
ได้ปลาได้หมึกนะครับตอนนี้เรากำลังทดลองว่าตรงไหนมีไม่มีเดี๋ยวเราจะย้ายอยู่ไปแถวๆนี้นะครับ ดูนะครับพอเรามาหลบในที่ที่มันสมควรอ่ะที่ที่มันแบบว่าบังลมมีก่อบังลมน้ำเรียบดูดิ น้ำเรียบ เรียบกว่าเจ้าพระยาตอนนี้นะฮะดูน้ำเรียบครับมีลมแรงจริงแต่น้ำเรียบนะฮะ สบายๆนะครับ ใครที่ชอบจะมากับเรา
ทำไง
ซื้อเรือดิเอ้ยไม่ใช่ เราก็ลงทะเบียนกันมานะครับเดี๋ยวเราจะมีจริงๆเราจะชวนกลุ่มที่เป็น product ทั้งหมดของสยามมอเตอร์คราฟเนี่ยนะ
อ่าฮะ
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเจ็ตสกีแต่ถ้าชอบตกปลาหรือว่าคนที่แบบว่า ใช้เรือแบรนด์อื่นแต่อยากจะมาเที่ยวบรรยากาศแบบนี้มาดำน้ำมาเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ย เรามีบริการนะครับ
แล้วถ้าแบบ
ช่วย
มีเรือแต่ไม่ตกปลามาด้วยได้ไหมครับ
มาเลยอันนี้คือคนที่ชอบ ชิลๆอยู่บนเรือนะครับมาดูกันว่าเรือเราเนี่ยเวลาที่ใช้พื้นที่จริงๆบนเรือเนี่ย มันสามารถทำอะไรได้บ้างนะฮะนั่งกัน4-5 คนอะไรเงี้ย แล้วก็ นะครับดำน้ำได้ เที่ยวถ่ายรูปนะครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราก็ เริ่มภารกิจของเราก่อนแล้วเดี๋ยว ค่ำๆเดี๋ยวเรามา
ใช่เดี๋ยวเรามาถ่าย
อัปเดตอีกที
รีวิวปลาให้ดู
โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ปลาอะไรบ้างกี่ตัว ใช่ก็
ครับผม
ได้แล้ว
อ้าวกางปีกได้ด้วย
นี่ปลาอะไรครับพี่ปาน
ไม่เป็นปลากระบอกหรือเปล่าอย่าถามไม่มีความรู้เรื่องปลาอะไรเดี๋ยวอุ้ยมันมีฟันปลาแดคูล่าครับมีฟัน
อันนี้เป็นตัวที่เท่าไหร่ของเราแล้ว
อันนี้ตัวที่3แล้วเดี๋ยวเราจะหาไซส์ใหญ่กว่านี้
ลุย
ลุย
มาอีกแล้วครับ ปลาอะไรพี่ปาน
ก็จิ๋วหลิวเลย
ปลาอะไรอ่ะ
ไม่รู้จักว่ะมันเวียนหัวว่ามึงว่า
ไม่หรอก อันนี้ตัวที่เท่าไหร่แล้ว
ตัวที่สี่แล้ว
พี่บานพี่บานผมอยากเห็นแบบที่คุณแมนทำเมื่อกี้
เออพี่ปานเอาตะเกียบควงให้หน่อยเลย
มันไม่อยู่ในคอนี่มันอยู่ในปาก ตัวนี้ครับจะเป็นตัวแรกของการซาซิมินะครับเขาก็เกี่ยวแล้วมันก็ออกมาได้เลยนะฮะ แล้วปลาก็ไม่ตายด้วยเหยื่อก็ยังอยู่นะครับ อันนี้เป็นสไตล์การตกปลาแบบออสเตรเลียนะครับ ปลานี้ก็สามารถกินได้นะครับวันนี้นะครับตัวนี้ไทเกอร์จะ try to sashimi ครับ
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
ไปแล้วครับปลาขยงทะเล
ตัว
ตะเกียบมา chopstick
ไม่มีที่ใส่แล้วเนี่ย
chopstick มา
This one like catfish, huh?
Yeah, have bread.
Mm.
Oh, sorry. Yeah, can.
เป็นการลากกุ้งดูดิมันเยอะมากเลยครับ นี่
อุ้ยได้เต็มเลยใบไม้อะ
นี่หอยหลอด
ใบไม้
แคนนัทโอเค
เรื่องของน้ำให้
เฮ้ยเห็นแล้วเสือเห็นแล้ว เฮ้ยดูดิ นี่เป็นแสงแบบนี้เลย
มันถ่ายไม่เห็น
เห็นมันติดไฟแดง
มันเป็นนี่มันเป็นกรดไอคาร์บอนไดออกไซด์ผสมคาร์โบไฮเดรต
ขับเรือเสืออะไรของมึงเฮียกดเฮียอะไรของมึง
ไม่อะไรมันเต็มเลยครับ
เฮ้ยดูดิมันสะท้อนเต็มเลยอ่ะดูดิ ดูไลท์ดิว่าสวยเลยดูดิ เฮ้ยดูไฟดิมันเป็นไฟสะท้อนเป็นไฟสีฟ้าหมดเลยอ่ะดูดิ เฮ้ยสวยว่ะ
คาร์บอนมอนอกไซด์
คาร์บอนเหรอ เฮ้ยจริงไหมเนี่ยตอนแรกอะเรือมันวิ่งเว้ยพี่ว่าไฟมันอะไรวะทำไมมันเขียวๆนะ ไลท์กับ blue light อะ
What they call spawning.
อ๋อ
The water changes spawning.
โอ้
แต่ไทเกอร์เห็นเป็นสีชมพูนะ
กูเห็นเป็นสีเลือดเลยถ้างั้นก็ เฮ้ยสวยว่ะ นี่นะครับขับเรือเข้ามาในคลองนะครับปากน้ำปานนะครับแล้วในแม่น้ำปานดูดิมันเป็นแสงแบบเหมือนที่เราเห็นในต่างประเทศเลยดูดิมันเป็นแสงสีน้ำเงินน้ำเงินเป็นแบบเหมือนฟองน้ำมันสะท้อนกับแสงอะไรเงี้ย มันเห็นแบบปลายิบยับยิบยับยิบยับหมดเลยแต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ชัดตรงนี้ชัดสุด
เรียกว่าแสงตกกระทบ
แสงตกกระทบสะท้อนแคนนอน
ใช่
ดูดิเฮ้ยสวยว่ะโอเค สวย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 เราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับที่พักและที่จอดเรือของเรานะครับ นี่เราได้ขยับเรือนะครับตอนแรกเราจอดไว้สูงนะครับแล้วน้ำมันก็ ลงนะครับมันก็เลย ติดนิดหน่อยแต่ตอนนี้เราย้ายเรียบร้อยแล้ว ก็จะพามาดูที่พักเรานะครับนี่ครับที่พักเรานะครับ นี่ที่บอกนะครับเมื่อวานนะครับ แบงค์เทา มีทอน นี่นะครับที่พักนะครับ นี่ห้องพักเรานะครับ2ห้องนะครับ น่ารักดี
โทรศัพท์ถ่ายวิดีโอไหม
นี่ครับมื้อเช้านะครับ โจ๊กเจ๊หมู น้ำปลานะครับ ปังโกครับ ชาไทย ในตลาดนะครับโรงเรียน ร้านนี้แปลกๆนะครับนี่โจ๊กใส่
กากหมู
คะน้าแล้วก็ใส่กากหมูด้วยนะครับกินกับปังโกโอเคลุย
เป็นข้าวต้มปลาอินทรีเอ้ยปลา
ข้าวต้มปลา โอใส่โหระพา
อ๋อแล้วก็นี่เป็นเครื่องเคียง
ใช่ค่ะ
ได้แล้วนะครับนี่มาแล้ว
แรกในชีวิตเลย
ครั้งแรกของวันนี้มาแล้ว ก็ตัวโตอยู่ของเมื่อวานเยอะโอเค ฝีมือไทเกอร์นะครับเมื่อกี้แวนบอกว่ามีปลาตัวใหญ่มาสัมผัสเบ็ดนะครับเดี๋ยวเขาจะ เปลี่ยนอาวุธเพื่อจะไปสู้กับมัน ไปกันต่อครับ Quintrex Traveler นี่นะครับเราก็จบภารกิจเรียบร้อยตอนนี้อยู่ในช่วงของการล้างนะครับเก็บของนะครับ เล่นเรือทุกครั้งนะครับน้ำทะเลก็ควรจะ ครับล้างเค็มนะครับน้ำเค็มอันตรายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเทรลเลอร์อะไรเงี้ยครับ ล้อเทรลเลอร์อะไรเราล้างหมดทุกอย่าง เพื่อการใช้งานที่ยาวนานนะครับการเล่นเรือทุกครั้งเราก็ล้างเก็บนะครับ ล้างเบื้องต้นก่อนจะถึงกรุงเทพเราก็จะล้างอีกทีหนึ่งทำความสะอาดให้หมดทั้งหมดนะครับ วันนี้ก็จบ ถึงที่นี่แล้วเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับครั้งหน้ากับ Quintrex Traveler